เอาละครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมา ดูวิธีการนะครับในการที่จะทำแบนเนอร์สำหรับ ติดบน YouTube นะครับ อันนี้ผมลองทำดูด้วยโปรแกรม วาดภาพง่ายๆนะครับ ก็คือใช้โปรแกรม ibis Paint นะครับ ซึ่งก็สามารถดาวน์โหลดใช้ได้ทั้งใน Android แล้วก็ iOS นะครับ สำหรับการตัดต่อนะครับ ผมจะใช้โปรแกรม iMovie นะครับของ iPad นะครับ เป็นตัวตัดต่อวิดีโอในครั้งนี้ ครับสำหรับเริ่มต้นก็เปิดเป็นโปรแกรม ibis Paint ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ คราวนี้ YouTube จะกำหนดค่าของแบนเนอร์เอาไว้นะครับ ว่าขนาดต้องไม่เกิน 2560 คูณ 1440 นะครับหลังจากที่เราตั้งค่าหน้ากระดาษเสร็จแล้วนะครับ ก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เราก็ทำการร่างนะครับ โดยเราแบ่งเป็น layer นะครับ layer แรกนะครับ layer เส้นสีฟ้าเราจะเป็นเส้นร่างนะครับ พอร่างเสร็จแล้วก็เปิด layer ที่ 2 ขึ้นมานะครับทำเป็นเส้นสีดำนะครับ เป็นเส้นเป็นตัดเส้นนะครับ ก็เปิดอีก layer ก็ใส่ฟอนต์ใส่อะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เปิด layer สุดท้ายก็เป็นสีนะครับเราก็ใส่สีใส่อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ตามใจเรา นะครับ ibis Paint มันจะแบ่งเป็น layer ได้เหมือนกับ Photoshop Illustrator นะครับ แล้วก็แบ่งเอานะครับ พยายามจะทำงานใน layer เดียวกันแล้วกันนะครับ จะได้ เวลามีปัญหาจะได้แก้งานง่าย ๆนะครับ รูปนี้จริงๆใช้เวลาทำเวลาจริงในประมาณ 20 นาทีก็เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็เซฟไฟล์เป็น JPEG นะครับ สำหรับไฟล์วิดีโอนะครับ โปรแกรม ibis Paint นะครับเขาจะ บันทึกไฟล์วิดีโอให้เราอัตโนมัตินะครับ ซึ่งเราสามารถเซฟแล้วก็นำมาใช้ตัดต่อได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ